สวัสดีคุณผู้ชมกับรายการเล่นเกมตามใจฉันนะครับกับเกม Tomb Raider 1 Remaster นะครับ ครั้งนี้ก็เป็นรอบที่ สาม แล้วที่ผมมาแคสเกมหรือสตรีมเกม Tomb Raider 1 นะครับผม เพียงแต่ว่าครั้งนี้จะต่างจาก สอง ครั้งที่ผ่านมา ตรงที่ว่าผมจะมาบอกว่า Secret ของแต่ละฉากเนี่ย และก็ไอเทมเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนบ้างทุกจุดเลยในแต่ละฉากนะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเริ่มฉากหนึ่งก่อนนะครับผมฉากหนึ่งมีชื่อว่า Caves หรือว่าฉากถ้ำนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยจ้า ไปลุยกันเลยครับคุณผู้ชม นี่ฮะ Los Alamos New Mexico นี่เกิดการระเบิดครั้งใหญ่เลยครับ จริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่ผมหาข้อมูลมาไอ้ระเบิดแบบเนี้ยมันเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับผมและทำให้มันมีวัตถุบางอย่างหลุดออกมาแล้วข้างในโพรงนี้มันเจอสิ่งนี้ครับผมนี่นี่ฮะในยุคปัจจุบันที่ Imperial Hotel Calcutta ครับ
What's a man gotta do to get that kind of attention from you?
It's hard to say exactly, but you seem to be doing fine.
Well, great. Though truth is, it ain't me that wants you.
Oh?
No, Miss Jacqueline Natla does, from Natla Technologies. You know, creator of all things bright and beautiful. <laughs>
Seal it, Larson.
Ma'am.
Feast your eyes on this, Lara. How does that make your wallet rumble?
I'm sorry. I only play for sport.
Then you'll like a big park. Peru. Vast mountain ranges to cover. Sheer walls of ice. Rocky crags, savage winds. And there's this little trinket. An age-old artifact of mystical powers buried in the unfound tomb of Qualopec. That's my interest. You could leave tomorrow. Are you busy tomorrow?
นี่ตัดไปอย่างรวดเร็วเลยครับ นี่มาแล้วครับ หมาป่า นี่ครับผู้นำทางเดี้ยงเรียบร้อยละ โดนหมาป่าขย่ำไปละ นี่ก็ไปเรียบร้อย ทีนี้เราก็เริ่มการผจญภัยแล้วล่ะครับ อู้ มา เรามาลุยกันครับผม นี่ เราจะลุยแบบเป็น เอช ดี Remaster ตลอดการเล่นเลยนะครับ มา เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยจ้าโอเค นี่คือทางไปต่อ แต่ว่าเราจะมา Secret อันแรกของฉาก The Cave ก่อนนะครับผม ฉาก Cave ฮะ ไม่ใช่ The Cave ขออภัย อ่า นี่ นี่ฮะ ข้างในก็จะเป็น Small Mini Pack นะครับ เก็บเลยจ้า ปึ๊บ นี่ จากนี้เราก็ลุยต่อเลยครับผมโอ้ มีค้างคาวมาครับ นี่ยิงเลยครับ ไม่ต้องเอาอะไรมาก เรียบร้อยเลย มาสามตัว ต่อมานะครับ secret ที่สอง secret ที่สองอยู่นี่ฮะ พอดีมีค้างคาวมาครับ ก็เลยต้องโดดไปทางขวาก่อน เก็บครับผม เป็น small mini pack เรียบร้อยครับผมเนี่ยแล้วเราก็ไปตามทางนี้เลยครับเนี่ยถ้าสำรวจตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แล้วก็ไปตามทางปกติได้เลยจ้า เอาละครับ เจอค้างคาวหนึ่งตัว ไปต่อ เนี่ยเดี๋ยวเราไปตามทางนี้เลยครับ เดี๋ยวมีอีกนะครับ มีอีกตัวหนึ่ง จริงๆเราลงไปบู๊ได้นะครับ แต่ว่าเรายิงจากข้างบนดีกว่าปลอดภัยสุดฮะ โอเค จบ โอ้โห กว่าจะสู้ได้ อ่ะ ไปต่อครับผม เนี่ยเอาก็จริงๆนะคุณผู้ชมครับ ฉากอย่างสวยเลย ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมลงไปข้างล่าง มันจะมีไอเทมให้เก็บครับผม เรียบร้อย แล้วก็ข้างในนี้ครับ มีแบตค้างคาว เรียบร้อย จัดจัดจัดการแบ็คไปเรียบร้อยครับ อ่า นี่ฮะ เก็บไปที่บ้าน small mini pack เรียบร้อย อ่า อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหยิบ หยิบนี่ก่อนครับ นี่ หยิบได้แล้ว แล้วก็ออกครับผม เสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมก็ อ่า ปีน น่าจะปีนได้มั้งตรงนี้ฮะ ได้ได้ได้จริงด้วยครับ โอเค หรือเอาจริงๆคุณผู้ชมไปปีนด้านนู้นก็ได้ฮะ แต่แล้วแต่สะดวกครับ อ่ะ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าปีนตรงนี้ดีกว่ามันจะได้เร็ว แล้วก็กลับไปทางเดิมครับ แล้วก็ไปด้านนี้ครับ ไปด้านนี้มันจะมีไอเทมให้เก็บเป็น small mini pack แล้วก็เดี๋ยวลองไปด้านขวาบ้าง อ่า ตรงนี้ไม่มีอะไรครับผม โอเค มาเจอศัตรูครับคุณผู้ชม แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมไปด้านขวานี้นะครับเนี่ยด้านขวานี่เลย มันจะมี small mini pack อยู่นี่ครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด แล้วก็จุดต่อไปครับเป็น secret ที่สอง เนี่ย secret ที่สองอยู่นี่ครับ ขออภัยดันกดผิดนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเราข้ามมา secret สองได้แล้วครับ นี่ข้างในก็จะมีของให้เก็บตามนี้เลยคุณผู้ชมครับ นี่มี small mini pack อันเดียวครับผม เสร็จแล้วทีนี้ครับเราไปต่อครับ นี่ไปต่อแล้วก็ไปสับสวิตช์ข้างบนนั้นเลย โอเค เมื่อกี้กดไม่ติดครับ แต่ว่าเมื่อกี้กดติดละอืม เรียบร้อยแล้วก็ข้างในครับมีหมาป่าหนึ่งตัวแต่ไม่ต้องไปยุ่งครับเราลงไปเลยครับง่ายๆ เออเนี่ยฮะ เสร็จแล้วทีนี้ก็ไปตามทางนี้เลยครับ เดี๋ยวมีหมาป่ามาครับตรงนี้มีหลาดมินิแพ็คอยู่ครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยได้หลาดมินิแพ็คมาจ้า นี่แล้วเราก็ลงไปเลยครับคุณผู้ชมเนี่ยเอาจริงๆนะคุณผู้ชมพอออกจากห้องนี้แล้วลงตรงนี้เลยครับ เจอประตูเลยครับผมและไม่ต้องมาเจอกับดักด้วยโอ้ยแต่ไม่เป็นไร คือเนี่ยถ้าคุณผู้ชมไปลงตรงนู้นเนี่ยเดี๋ยวต้องฝากกับดักฮะเพราะฉะนั้นง่ายๆมาทางนี้ดีกว่าครับผมนี่ จบครับผมสำหรับฉาก Caves นะครับฉากหนึ่งขอบคุณผู้ชมที่ติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ